วัดป่าสุกโตนะ ตั้งแต่ตื่นนอนนะจนถึงเข้านอนเนี่ย เราต้องทำในสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยมากมาย แล้วก็หลายอย่างก็ สวนทางตรงข้ามนะกับสิ่งที่เราเคยทำ อย่างเช่น การตื่นนอนเนี่ย หลายคนนะคงไม่คุ้นนะกับการ ตื่นตีสามตีสามครึ่ง เท่านั้นไม่พอเวลานอนนะก็ ที่นี่ก็ต้องนอนเร็ว คนจำนวนมากนะตื่นเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว บางคนก็ตื่นสาย บางคน ตื่น เวลากลางคืนนะส่วนกลางวันนี่หลับ เวลานอนนะก็ นอนดึกกัน แต่พอมาที่นี่เราก็ต้องเปลี่ยนนะ มาเป็นการนอน ให้เร็วขึ้นนะเพื่อที่เราจะได้ตื่นก่อนพระอาทิตย์ อยู่ที่บ้านเนี่ยเวลาตื่นนะ หลายคนก็จะ อย่างแรกที่หลายคนทำนะ หลังจาก ล้างหน้าถูฟันหรือบางทีไม่ทันจะล้างหน้าถูฟันนะก็คือ เปิดโทรศัพท์นะ เช็คข้อความนะดูไลน์ แต่ว่าที่นี่นะพอตื่นขึ้นมา สิ่งแรกๆที่ทำนะหลังจากอาบน้ำหรือล้างหน้าถูฟัน ก็คือการมาทำวัดมาสวดมนต์ ซึ่งก็เป็นการเตรียมใจนะ ให้เหมาะนะสำหรับ การที่เราจะได้ทำสิ่งที่ สำคัญนะ อันเป็นจุดมุ่งหมายการมาปฏิบัติหรือการมาอยู่ที่นี่ นอกจากการตื่นการนอนแล้วนะการกินนะก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่คุ้นเคย หลายคนกิน สามมื้อ บางคนกิน มากมื้อนะ อาจจะสี่ห้ามื้อนะในหนึ่งวัน แต่นี่เราก็ต้องนะกินแค่สองมื้อนะ แต่นั่นก็คงไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญเท่าไหร่ นะสิ่งสำคัญนะที่ เราไม่ค่อยคุ้นเคยกันเลยนะ ก็คือการที่ เรานะ แทนที่จะส่งจิตออกนอกนะ เราก็กลับมาดูนะดูกายดูใจ ของเรา ในชีวิตประจำวันหรือว่าเวลาเราทำงานเนี่ยนะ ไม่ว่าเราจะ ขับรถนะ ปรุงอาหาร หรือว่า คุมเครื่องจักร ประกอบ เครื่องไม้เครื่องมือ ดูตัวเลขในบัญชี อันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นการ ไปจดจ่ออยู่สิ่งภายนอก นะ เราเรียกว่าส่งจิตออกนอก หรือแม้จะไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นหรือขณะที่ทำอยู่บางทีใจก็ลอย นะใจลอย ทำอาหารไปปรุงอาหารไปใจก็ลอยนะ หรือถึงแม้ไม่ทำงานนะเราก็ ดูไลน์นะเล่น Facebook นะ ไอ้พวกนี้เนี่ยนะวันวันหนึ่งเราก็ใช้เวลาหลายชั่วโมง รวมกันแล้วเนี่ย ทั้งวันนะตั้งแต่ตื่นนอนนะจนเข้านอนเนี่ยเรา ปล่อยใจมันออกไปข้างนอกนะ ไปจดจ่ออยู่สิ่งที่อยู่นอกตัว นั้นแทบจะไม่ค่อยได้กลับมา ดูตัวเองเท่าไหร่ น้อยมากที่เราจะกลับมามองตนนะกลับมาดูกายดูใจ แต่มาที่นี่เนี่ยโดยเฉพาะในภาคปฏิบัติ เราจะมานะ มาสร้างนิสัยใหม่นะก็คือการมาดูกายดูใจ นั่งอยู่กับที่นะ ไม่ต้องออกไปเพ่นพ่านที่ไหน เวลาทำงานเราก็อาจจะไปพูดไปคุยกับคนนะ ทำโน่นทำนี่แต่มาที่นี่นะ นะอิริยาบถหลักอันนี้คือการ นั่งสร้างจังหวะ แต่รูปแบบไม่สำคัญเท่ากับว่าเราจะมาเรียนรู้เรื่องการนะดูกายดูใจ เดินจงกรมก็เหมือนกันนะ ก็กลับมารู้กายรู้ใจนะว่าตอนนี้กายมันทำอะไร และทำไปทำไปใจมันเผลอคิดไปอ้าวก็รู้ อันนี้คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่แทบจะไม่ค่อยได้ทำเลย เพราะว่าเรา ถูกดึงให้ไปจดจ่อสนใจอยู่กับสิ่งนอกตัวซะเยอะ นะ วิชาความรู้นะ ที่เราเรียนมันก็เป็นเรื่องนอกตัวส่วนใหญ่ แม้แต่สิ่งที่เรียกว่าการเรียนรู้ของเรานะมันก็เป็นการเรียนนะ โดยการเอาจิตไปจดจ่อสิ่งภายนอกนะ มากกว่าที่จะกลับมานะมอง ดูตน ที่นี่เราจะมามองเรียกว่าย้อนสอนนะ ที่เคยส่งออกนอกก็กลับมาดูข้างใน เรียกว่าตรงข้ามกันเลยหนึ่งร้อยแปดสิบองศา อยู่ข้างนอกเนี่ยนะ เรียกว่า ตั้งแต่เล็กจนโตหรือจนถึงปัจจุบันเนี่ย เราก็ใช้ความคิดนะ มากมาย เราถูกฝึกด้วยซ้ำนะให้ต้องใช้ความคิดเยอะๆแม้จะไม่ บางแห่งจะไม่ในเรื่องการท่องจำนะแต่ก็ฝึกให้เรารู้จักคิด ซึ่งมีประโยชน์นะ เราใช้ความคิด กันในแทบทุกเรื่องเลย แต่มาที่นี่เราจะมาเรียนรู้เรื่องการวางความคิดนะ การวางความคิด ความคิดนี่มีประโยชน์นะ แต่ถ้าเรา ใช้มันพร่ำเพรื่อเนี่ย มันจะคิดไม่หยุดเลย หลายคนมีปัญหามากในเรื่องนี้คือคิดไม่หยุด จนกินไม่ได้นอนไม่หลับ เวลากินก็คิดนะ นะคิดบางเรื่องถ้าคิดเรื่องดีๆก็ ก็เพลินนะแต่พอคิดเรื่องที่มันชวนให้วิตกกังวล ทำให้เครียด ก็กินไม่ลง เจอข้อความ ที่เขาคอมเมนต์ทาง Facebook แรงๆเนี่ย บางทีก็ไม่แรงเท่าไหร่นะเพียงแค่เขานะ แค่ประชดประชันเนี่ย เราก็เครียดเลยโกรธโมโห ไอ้ที่กำลังกินข้าวอยู่นะก็กินไม่ลงแล้วนะ อันนี้เพราะความคิดนะมันไม่ใช่เพราะข้อความที่เขาส่งมาแต่เป็นเพราะความคิดที่เรา มันคิดเรื่องนี้ไม่เลิกนะเวลานอนก็เหมือนกันนะหลายคนก็นอนไม่หลับ เพราะมันคิดไม่หยุด เราใช้ความคิดกันมากนะ แต่ไปไปมาเนี่ยความคิดมันใช้เรา เราใช้ความคิดมากนะ และพอเราใช้ไม่หยุดนะ ความคิดมันก็กลายมาใช้เราแทน มันมาใช้ให้เราเนี่ยคิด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  เรา ร่างกายบอกว่าจะนอนแล้วไม่ไหวแล้วนะแต่ความคิดมันบอกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งนอน นะสมองต้องตื่นมาคิดคิดคิด ในทุกวันนี้เนี่ย คนเนี่ยนะไม่ค่อยได้ใช้ความคิดเท่าไหร่นะ แต่ว่าความคิดมาใช้เรามากกว่า และที่เรา ปล่อยให้ความคิดมาใช้เราก็เพราะการที่เราคิดอยู่เรื่อยๆคิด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  คิดจนไม่มีสติ คิดจนลืมตัวพอลืมตัวแล้วเนี่ย ความคิดมันก็เลยมาครอบงำจิตใจเรา เรียกว่าฟุ้งไม่หยุดนะ พอฟุ้งไม่หยุดก็เลยนะต้องพูดต้องพูดพูดพูดคนที่พูดเพ้อเจ้อในส่วนหนึ่งก็เพราะว่าคิดไม่หยุด มันต้องหาทางระบาย นะ เราใช้ความคิดมามากแล้วนะ ถึงเวลาที่เราจะ รู้จักวางความคิดบ้าง ความคิดมีประโยชน์นะแต่ว่าถ้าเรา ไม่รู้จักวางบ้างเนี่ยมันก็จะเกิดโทษนะ มันเหมือนกับรถนะรถที่ เคลื่อน ด้วยความเร็วสูงเดี๋ยวนี้รถแต่ละคันแต่ละคันแต่ละยี่ห้อนี่เร็วมาก คันเร่งเป็นสิ่งสำคัญแต่ว่าขาดไม่ได้คือเบรกนะ เบรก แม้แต่เครื่องจักรนี่มันก็ต้องรู้จักหยุดนะ แล้ว สมองเราหรือ ใจเราเนี่ยนะถ้ามันทำงานตลอดเวลา มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ทีนี้การนอนซึ่งเป็นเรื่องง่ายเป็นเรื่องธรรมชาติ มันกลายเป็นเรื่องยากคนปัจจุบันไปแล้ว เพราะนอนไม่หลับนะนอนไม่หลับเพราะความคิด ซึ่งทำให้ปรุงอารมณ์มารบกวนจิตใจ คนเราเนี่ยเรียนผูกอย่างเดียวไม่ได้นะต้องเรียนแก้ด้วย การใช้ความคิดเนี่ยคิดเก่งนี่ก็เหมือนกับว่าเรียนผูกนะ ผูกเก่งก็ต้องรู้จักแก้ ปีนต้นไม้เก่งดีแล้วนะ ปีนขึ้นต้นไม้เก่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นความสามารถอย่างหนึ่ง แต่เมื่อปีนขึ้นไปแล้วก็ต้องรู้จักลงให้เป็นด้วย คนสมัยนี้เนี่ย นะ ใช้ความคิดในการพา ชีวิตเนี่ยเข้าสู่ ความสำเร็จนะพาชีวิตเนี่ย เข้าสู่ภาวะขาขึ้น แต่เวลาจะลงเนี่ยลงไม่เป็นนะ เราเรียนรู้แต่เรื่องว่าทำไงถึงจะประสบความสำเร็จนะ แต่เราไม่ได้เรียนรู้ว่าเออทำไง นะเมื่อ ทำไมจึงจะลงจากความสำเร็จได้อย่างนุ่มนวล นะเพราะว่าคนเราเนี่ยไม่ว่าจะขึ้นสูงแค่ไหนสุดท้ายมันก็ต้อง ลงต่ำทั้งนั้นแหละ นะเหมือนเครื่องบินนะนะเครื่องบินเนี่ย เราจะเรียนแต่วิธีการ พาเครื่องบินเหินขึ้นฟ้าอย่างเดียวไม่พอนะ เราต้องรู้จัก คุมเครื่องบิน ให้มันสามารถจะล่อนนะสู่พื้นได้ อย่างนุ่มนวล และปลอดภัยเรียกว่า soft landing แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยนะ เราเหมือนกับว่าเรียนแต่วิธีการคุมบังคับเครื่องบินให้บินขึ้นสูง แต่ว่าไม่รู้จักนะบังคับเครื่องบินให้ลง สู่พื้นอย่างปลอดภัย เราคิดแต่เรื่อง เรียนรู้แต่เรื่องว่า how to จะสำเร็จได้อย่างไร แต่ว่าไม่เรียนรู้เรื่อง how to ว่าเออจะลงจากความสำเร็จหรือเวลาเจอความล้มเหลวเนี่ย นะเราจะ ล้มเหลวได้อย่างไรอย่างมีความสุขนะแล้วก็อย่างฉลาด นะไม่ใช่ ล้มเหลวอย่างผู้แพ้หรือว่าล้มเหลวอย่าง หมดเนื้อหมดตัว หมดอะไรตายอยาก นะมีเงินร้อยล้านพันล้านถึงเวลาล้มเหลวก็ทำใจไม่ได้ฆ่าตัวตาย อันนี้เป็นเพราะว่าพื้นฐานเลยก็คือ เรียนแต่วิธีการใช้ความคิด แต่ไม่รู้จักวางความคิด ถ้าวางความคิดแล้วเนี่ยมันไม่ฟุ้งซ่านหรอกนะ ถึงเวลาล้มเหลวนะเออมันก็วางได้มันไม่มาหมกมุ่นกลุ้มใจ สุขภาพที่เคยดีวันหนึ่งนะมันเจ็บมันป่วย อันนี้ก็เรียกว่าขาลงนะโดยเฉพาะคนแก่เนี่ย คนทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะมีสุขภาพดีแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องลงเอยด้วยความแก่และความเจ็บป่วย ทุกชีวิตทุกชีวิตเนี่ยมันต้องลงเอยด้วยขาลงทั้งนั้นแหละนะ ขาลงในเรื่องของความแก่ ในเรื่องของความเจ็บป่วย ทำการงานก็ไม่ค่อยได้ตาก็ฝ้าฟางหูก็ตึง อันนี้แหละคือขาลงของทุกชีวิตนะ สุดท้ายก็ตาย แต่ว่า แม้เราจะเจอกับ ภาวะขาลง นะไม่ว่าระหว่างทางหรือว่าปลายทางก็ตามนะ แต่ถ้าเรารู้จักวางความคิดได้นี่ นะ มันก็ไม่กลุ้มนะไม่เครียดนะ แต่ก่อนจะถึงตรงนั้นน่ะแม้แต่เวลาช่วงที่ชีวิตอยู่ในช่วงขาขึ้นหลายคนก็เครียด นะประสบความสำเร็จมากมาย นะมีกิจการเป็นร้อยๆกิจการ แต่ว่านอนไม่หลับ บางทีก็ถ่ายไม่ออกด้วย นะเพราะความเครียด นี่เพราะไม่รู้จักวางความคิด แต่มาที่นี่เนี่ยเราจะมาเรียนรู้เรื่องการวางความคิดนะก็คือว่า เวลาเรา ยกมือสร้างจังหวะก็ดีเดินจงกรมก็ดีไม่ต้องใช้ความคิดอะไร แค่รู้สึกนะ แค่ใช้ใจเนี่ยรู้สึก ไม่ได้ใช้หัวคิดแต่ว่าใช้ใจรู้สึก รู้สึกว่ากายมันเคลื่อนนะเท้าขยับ เอาความรู้สึกตรงนี้แหละนะเป็นเบื้องต้น ใช้ความรู้สึกซะบ้าง แต่หลายคนเนี่ยใช้ไม่เป็นนะ มันจะคิดท่าเดียว ถึงเวลาจะให้บอกว่าให้ใจมารู้สึกนะ ก็พยายามใช้ความคิดนะมา เช่น มีการบริกรรมว่าเออยกนะ หนึ่งสองสามหรือว่าขวาซ้ายขวาซ้าย ยังไม่เลิกใช้ความคิดเลย เนี่ยนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคนจำนวนมากโดยเฉพาะผู้ฝึกใหม่ๆ มันมีการใช้ความคิดมากำกับการปฏิบัติตลอดเวลา นะอย่างน้อยก็ในเรื่องของการบริกรรม นะคิดยกมือยกมือ ผายออกมือไว้ที่ หน้าอกไว้ที่ท้องอะไรเนี่ยนะมีการพาก นั่นคือการใช้ความคิดอย่างหนึ่งนะแล้วก็วางไม่ได้เพราะมัน ไม่รู้จักหยุดหรือไม่รู้จักวาง แล้วลองมาฝึกนะการวางความคิดดู และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะก็คือการนะ การวาง ความสำเร็จหรือว่าการ ไม่ไม่จดจ่ออยู่กับผล หรือความคาดหวัง คนสมัยนี้เนี่ยมาเวลาจะทำแล้วก็ตามเนี่ยจะ จะจดจ่ออยู่กับผลสำเร็จนะ จะจดจ่ออยู่กับเป้าทำอะไรเนี่ยนะก็จะนึกถึงเป้าตลอดเวลา เช่น เป็นนักธุรกิจหรือเป็นเซลล์เนี่ย จะคิดถึงแต่เป้านะ ที่ได้รับมอบหมายหรือตั้งเอาไว้ คุยกับลูกค้าคุยไปก็นึกถึงเป้าว่าเออลูกค้าคนนี้ทำให้เราได้เข้าถึงเป้าไหม หรือแม้แต่ ทำอย่างอื่นก็ตามเนี่ย ก็จะคิดถึงความสำเร็จข้างหน้าอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับว่า มันต้องมีแรงผลักนะ ต้องอาศัยความอยากเป็นตัวผลักให้เราทำเวลาเรียนหนังสือก็มีเป้านะเป้าจะต้องให้ได้นะสามให้ได้สี่นะ หรือว่าคะแนนสูงๆ ขณะที่เรียนไปก็นึกถึงความสำเร็จนะ เรียกว่าเป็น ชีวิตเราเนี่ยถูกหล่อหลอมมาให้มุ่งความสำเร็จ นะ ให้มุ่งความสำเร็จ แต่ว่ามาที่นี่เนี่ยมันต้องวางนะ มันต้องวาง ไอ้ความคิดแบบนี้หรือว่านิสัยแบบนี้ลง จริงอยู่นะ ความคาดหวังเนี่ย ในความสำเร็จ หรือว่าความคาดหวังอยากจะ พบกับความสงบ ห่างไกลจากความทุกข์หรืออะไรก็ตามนะที่เราหวังเนี่ยมันพาเรามาที่นี่ อุตส่าห์เดินทางนะ หลายร้อยกิโลเพื่อมาที่นี่ อุตส่าห์เสียเสียเวลาสละเวลามาหลายวัน นะเพื่อจะมาปฏิบัติที่นี่ ความคาดหวังนะความมุ่งผลสำเร็จเนี่ยมันพาเรามาที่นี่ แต่ทันทีที่เราลงมือยก ยกมือสร้างจังหวะ ทันทีที่เราเริ่มเดินจงกรมนะต้องวางนะ วาง เพราะถ้าเราไม่วางเนี่ยเราจะทำด้วยความทุกข์ นะหลายคนเนี่ยเวลาทำแล้วก็จะเครียดหน้าดำคล้ำเคร่ง นะ มีความ รู้สึกแน่นหน้าอก เพราะเขาเนี่ยมีความคาดหวัง นะว่าจะให้ ใจมันสงบ เพราะฉะนั้นก็จึงพยายามไปบังคับ จิตให้มันหยุดคิด พยายามไปตะปบ ความคิดให้มันหายไป บางทีก็ดักจ้องมองจิตเลยนะว่ามันคิดเมื่อไหร่นี่จะเบรกมัน เสร็จแล้วก็จะมีอาการเครียดนะหลังจากทำไปได้วันสองวัน บางทีทำแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็เครียดแล้วหน้ามืดนะ หนักหัว อันนี้เป็นเพราะว่ามุ่งหวังความสำเร็จมาก อยากจะให้อยากจะให้มัน ได้ผลหรือว่า ได้รับความสำเร็จไวๆอะไรก็ตามนะ ยิ่งอยากได้เนี่ยมันยิ่งไม่ได้นะ ยิ่งอยากถึงไวๆก็จะยิ่งรู้สึกถึงช้าบางทีไม่ใช่ความไม่ใช่แค่ความรู้สึกว่ามันถึงช้านะ มันถึงช้าจริงๆเพราะว่าพอขับรถเร็วๆ เพื่อถึงเป้าหมายไวๆเนี่ยก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุกลางทาง นะ เสร็จแล้วก็เลยถึงช้าเลย ไม่เหมือนคนที่เขาขับสบายๆถึง ก็ช่างไม่ถึงก็ช่างเนี่ยบางทีกลับถึงเร็วกว่า นะเพราะว่าไม่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ไม่ไม่รีบร้อนไม่รน และที่สำคัญคือว่าความรู้สึกเนี่ยมันจะไม่รู้สึกทรมานโอ้เมื่อไหร่จะถึงสักทีเมื่อไหร่จะถึงสักที เวลาเราไม่คาดหวังนะ เราจะรู้สึกว่ามันถึงไวเนี่ย ขาไปเนี่ยหลายคนจะรู้สึกว่ามันถึงช้าแต่ขากลับเช่นเวลากลับบ้านเนี่ย เราจะรู้สึกเออมันถึงไวนะ เพราะอะไรเพราะว่า เราไม่ได้มีความคาดหวังว่าจะต้องถึงไวๆ นะความอยากให้ถึงไวๆมันไม่มี เราก็เลยกลับรู้สึกว่าเออมันถึงไว คนที่อยากได้นะ ความสงบเนี่ย ก็จะรู้สึกว่า มันฟุ้งซ่าน ที่จริงไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะมันรู้สึกมันเป็นความฟุ้งซ่านจริงๆนะหรือว่าความเครียดจริงๆหลายคนเนี่ยที่บอกว่าอยากได้ความสงบเนี่ยอย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยโอ้เราปฏิบัติสงบมากเลยนะ วันนี้เนี่ยเราอยากจะ ให้ได้แบบนั้นสงบแบบนั้น ปฏิบัติไปจะรู้สึกว่าโอ้มันฟุ้งซ่านมากเหลือเกิน นะ มันเป็นทั้งความรู้สึกว่าฟุ้งซ่าน มากกว่าเมื่อวานทั้งที่อาจจะไม่ ถึงขนาดนั้น แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นจริงก็ได้ พอพอเราไปพยายาม พอเราอยากจะได้ความสงบอย่างเมื่อวานก็เลยเกร็ง พยายามไปคุมจิตให้มัน สงบไม่ฟุ้งซ่าน นะไม่มีความคิดเกิดขึ้น และจิตเนี่ยมันไปกดไปบังคับมันไม่ได้นะมันยิ่งต่อต้าน ยิ่งห้ามก็ยิ่งยุเหมือนยิ่งยุนะเหมือนกับเด็กวัยรุ่น ยิ่งห้ามก็เท่ากับเป็นการยุนะ ใจเราก็เหมือนกับอย่างนั้นนะถ้าเราไปบังคับเขาเนี่ยนะ เขาจะ ต่อต้าน เพราะนั้นเนี่ยเวลาปฏิบัติที่นี่เนี่ยหลวงพ่อเทียนท่านจะสอนไว้ทำเล่นๆทำเล่นๆนะ ทำเล่นๆคือว่าผลมันจะเป็นยังไงก็ไม่สนใจ เราจะพยายามประกอบเหตุให้ดีทำเหตุให้ดี ส่วนผลจะเป็นอย่างไรช่างมันนะ ระหว่างที่ทำก็ไม่สนใจผล เรียกว่าทำเหตุนะวางผล ทำแต่เหตุนะแล้วก็วางผล วางลงจากใจนะ ถ้าเราทำแบบนี้ได้เนี่ยนะมันจะเหมือนกับทำเล่นๆก็คือว่า ฟุ้งบ้างก็ไม่เป็นไรนะหลงบ้างก็ไม่เป็นไรเริ่มต้นใหม่ทุกครั้ง เหมือนกับเวลาเราเล่นฟุตบอลถ้าเราเล่นแบบเล่นๆนะ จะแพ้บ้างก็ไม่เป็นไรจะถูกเขายิงบ้างก็สนุกนะ ผลไม่สำคัญ แต่ว่าทำแล้วเนี่ยมันสนุก ถ้าทำเล่นๆไปนะคือการวางนะวาง ความคาดหวังในเรื่องผลนะไม่ยึดติดในผล แต่หลวงพ่อเทียนท่านก็ไม่ได้สอนเท่านี้นะท่านสอนว่าให้ทำเล่นๆและทำจริงๆ ก็คือทำทั้งวันนั่นแหละ ให้มันดูกายดูใจทั้งวัน แต่ไม่ใช่ไปบังคับ จิตแล้วก็ไม่ใช่ไปเพ่งมันนะ ใจลอยก็ไม่ใช่นะ แต่ว่าไปเพ่งก็ไม่ใช่นะ ตอนก่อนปฏิบัติเนี่ยมันเผลอบ่อยมากนะแต่พอมาปฏิบัติจะเพ่งท่าเดียวเนี่ยมันเป็นความสุดโต่ง ให้ ให้ปรับใจเสียใหม่นะว่าไอ้ความคิดที่มัน เกิดขึ้นในระหว่างการปฏิบัติไม่ใช่เรื่องเสียหาย มันจะคิดก็ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้ฝึก ให้เราไม่ได้ตั้งใจจะฝึกให้มันหยุดคิด แต่เรามาฝึกเพื่อจะให้รู้ทันความคิด เราจะรู้ทันความคิดได้อย่างไรถ้าความคิดมันไม่ออกมา เป็นการบ้าน ถ้าไม่มีความคิดเลยเนี่ยเราจะรู้ทันความคิดจากอะไร เราจะรู้ทันความคิดได้ก็ต้องมีความคิดมันเผลอคิดเกิดขึ้นมาแล้วจึงจะรู้ทัน แต่ใหม่ๆมันจะรู้ทันได้ช้านะ เพราะว่ามันคิดไปหลายเรื่องหลายราวจึงมารู้ทันไม่เป็นไร ทำบ่อยๆทำบ่อยๆนะมันก็จะ รู้ทันได้ไวขึ้น แต่จะทำอย่างนั้นได้ราบรื่นเนี่ยนะมันก็ต้อง เริ่มจากการที่ นะเราไม่รู้สึกว่า ไอ้ ความคิดฟุ้งซ่านมันเป็นสิ่งที่เลวมันเป็นสิ่งที่ต้องกำจัด ไม่ใช่สิ่งต้องกำจัดนะแต่เป็นสิ่งที่ต้องรู้ทันต่างต่างกันมากเลยนะ และที่เราอยากจะกำจัดเพราะเรามีความคาดหวังว่ามันจะต้องสงบให้ได้ต้องสงบให้ได้ จิตที่มุ่งความสำเร็จแบบนี้เนี่ยมันทำให้ เครียดง่ายนะ ที่เราทำงานแล้วเราเครียดเนี่ยเพราะใจเรามันคิดถึงแต่เป้าหมาย คิดถึงแต่ความสำเร็จตลอดเวลา แต่ถ้าเราลองวางนะวางเป้าหมายลงหรือว่าลืมมันสักหน่อยนะลืมไประหว่างที่ทำก็ลืม ให้อยู่กับปัจจุบันนะไม่ต้องสนใจอนาคต เป้าหมายหรือความสำเร็จคืออนาคตซึ่งมาไม่ถึง อย่าเพิ่งไปสนใจมันมากนะให้อยู่กับปัจจุบัน อันนี้เรียกว่า เปลี่ยนนิสัยใหม่นะ ก็คือว่า ทำแต่เหตุนะ ส่วนผลนี่ก็วาง ไม่ทำให้เราเนี่ย มีนิสัยแบบใหม่คือเรียกว่าทำเต็มที่นะแต่ไม่ซีเรียสนะ เวลาทำทำเต็มที่เลยนะแต่ไม่เครียด เพราะว่าจิตไม่ได้จดจ่ออยู่ที่จุดหมาย ไม่พะวงจึงไม่วิตกกังวล อันนี้แหละคือสิ่งใหม่ๆที่เราจะต้องมาเรียนรู้นะ ซึ่งมันก็อาจจะสวนทางนะกับความเคยชินหรือนิสัยเดิมๆจะเอาของเดิมนี่มาใช้ไม่ได้ถ้าเอาของเดิมนิสัยเดิมมาใช้เนี่ยก็จะ ปฏิบัติด้วยความเครียดล้มความขมำหงายนะ เสียศูนย์ได้ง่ายๆนะ ให้ลองนะคิดใหม่ทำใหม่ดูนะวาง ไอ้สิ่งที่เราเคยทำลงแล้วก็ลองมาทำสิ่งใหม่ๆดู แม้จะไม่คุ้นเคยนะแต่ทำไปทำไปมันก็จะง่ายขึ้นง่ายขึ้น เอาละเช้านี้ก็พูดกันเท่านี้